ถ้ามีกำแพงหนึ่งที่แข็งแรงจนรถถังไม่จำเป็น มีกองทัพแต่ไม่ต้องรบ มีปืนแต่แทบไม่เคยยิงในคืนสุดท้าย กำแพงนั้นไม่ได้ถูกทำลายด้วยระเบิดหรือการบุกโจมตี แต่มันพังเพราะคนธรรมดาเดินเข้าไป กำแพงนี้ถูกสร้างขึ้นไม่ใช่เพื่อป้องกันศัตรูจากภายนอก แต่เพื่อกักขังประชาชนของตัวเอง มันสูง มันยาว มันมีลวดหนาม หอคอยเฝ้ายาม ทหารติดอาวุธ และคำสั่งยิงทันทีหากมีใครพยายามหนี ผู้คนถูกแยกจากครอบครัว เพื่อนบ้านกลายเป็นคนละโลก ถนนเส้นเดียวกันแต่ใช้ชีวิตต่างกันสุดขั้ว ฝั่งหนึ่งคือเสรีภาพ อีกฝั่งคือการควบคุม การเฝ้าระวัง และความกลัวที่ฝังอยู่ในชีวิตประจำวัน ตลอดหลายสิบปี มีคนพยายามหนี บางคนขุดอุโมงค์ บางคนปีน บางคนไม่เคยไปถึงอีกฝั่ง กำแพงนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อบอกว่า คุณไม่มีสิทธิ์เลือกชีวิตตัวเอง คืนหนึ่งในปี 1989 ไม่มีเสียงปืน ไม่มีการปะทะ ไม่มีคำสั่งรบ มีเพียงการแถลงข่าวของเจ้าหน้าที่รัฐคนหนึ่ง เขาได้รับเอกสารใหม่เกี่ยวกับการผ่อนคลายการเดินทาง แต่เขาไม่แน่ใจในรายละเอียด เมื่อถูกนักข่าวถามว่า มาตรการนี้เริ่มเมื่อไหร่ เขาตอบไปอย่างลังเลว่า เท่าที่ผมเข้าใจ มีผลทันที คำนั้นไม่ได้ถูกเขียนในแผน แต่ถูกถ่ายทอดสดออกไปทั้งประเทศ ข่าวแพร่กระจายเร็วกว่าอาวุธ ผู้คนเริ่มเดินออกจากบ้านไปยังด่านพรมแดน ทหารที่เฝ้าอยู่ไม่มีคำสั่งใหม่ ไม่มีคำสั่งยิง ไม่มีคำสั่งปิด พวกเขาเผชิญหน้ากับพลเรือน ผู้หญิง คนแก่ เด็ก ที่ไม่ได้ถืออาวุธ แต่ถือความหวัง คนเดินเข้าไปทีละคน 10 คน 100 คน และไม่มีใครยิง เมื่อด่านหนึ่งเปิด ด่านอื่นก็เปิดตาม กำแพงที่แข็งแรงกลับไร้พลังทันทีเมื่อไม่มีใครกล้าปกป้องมันอีก ผู้คนปีนขึ้น ทุบ รื้อ กอดกัน ร้องไห้ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน กำแพงที่ยืนหยัดมานานกว่า 28 ปี ล้มลงในคืนเดียว ไม่ใช่เพราะมันอ่อนแอ แต่เพราะมันไม่อาจต้านความต้องการมีชีวิตอิสระของคนทั้งเมืองได้อีกต่อไป และกำแพงนั้นคือกำแพงเบอร์ลิน มันพังลงไม่ใช่จากการรบ แต่จากความผิดพลาดเล็กๆ ที่ไปกระตุ้นความกล้าหาญครั้งใหญ่ ในปีคริสตศักราช 1989 ประวัติศาสตร์ครั้งนั้นไม่ได้สอนว่ากำแพงสูงแค่ไหนถึงจะปลอดภัย แต่มันเตือนว่าไม่มีระบบใดขังผู้คนไว้ได้ตลอดไป ถ้าคนทั้งสังคมตัดสินใจเดินไปข้างหน้าพร้อมกัน